โอ้ยถ้ามึงอยากปลูกผมไม่เรียนกูสิบอกวิธี
วิธีไหนล่ะพ่อใหญ่
ยามเมียนอนหั่น บ่ว่าจะเป็นยามมื้อเว้นหรือยามมื้อคืนก็อย่า มึงเอา หัวมึงหมองผมบางๆนี่ ไปดุดซุมื้อโลด ไปไถซุมื้อ เดี๋ยวมันก็เกิดเอง
เฮ้อ เอาหัวไปดุดหยังพ่อใหญ่
โอ้เอาหัวไปดุดของเมียหั่นแหม
แม่นหยังเดี๋ยวนี้เจ้าของ คือกุกกุกกุกกัวอยู่แท้ เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดอุ้ย จังหลายมานอนแต่แม่ก็สิมานอนกะ
ข้อยสิปลูกผม
ฮะ
ข้อยสิปลูกผม
เอาผูกผมหยังคือเฮ็ดจังซี่
โอ้ยพ่อใหญ่สุนเพิ่นแนะนำเพิ่นให้เอาหัวนี่ถุยของเมียนซุมื้อซุมื้อนี่ผมมันสิเกิดแล้วว่าหั่น
โอ้ยสิเป็นมึงสัวเนาะมึงให้เขาเจ้าตัวได้ค่ะมันเกิดอีหลีมันเกิดเต็มปากมึงแล้ว
ฮะ